รู้ว่าเธอมีเรื่องราวที่คิดไว้ตั้งมากมาย รู้ว่าเธอวาดเรื่องราวความฝัน
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กจากค่าย
ไว้ข้างในใจ
เอ็ม เอส ไอ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Dragon Edition นะครับผมซึ่งในตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมเดล จี ที เจ็ดสิบ Dragon Edition นะครับ จะมีจุดเด่นในส่วนของที่เป็นลาย Dragon นี่นะครับผมสีแดงดำแล้วก็ทางด้านกล่องเขาจะมีระบุไว้ชัดเจนว่าเขาใช้ คีย์บอร์ด SteelSeries นะครับผมการ์ดแลนของ Killer แล้วก็ การ์ดแลนที่ใช้เป็นแบบตัว Killer ในการใช้งานในการช่วยใช้งานนะครับผมแล้วก็ลำโพงจาก Dyna Audio กล่องก็ไม่มีอะไรมากครับหน้าหลังจะมีรูปร่างเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็แบนๆแบบนี้นะครับซึ่งจะต่างจากกล่องในรุ่นของโมเดลปกติที่เขาจะทำเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมอ้วนๆนะครับผม มาดู โอ้โน้ตบุ๊กตัวจริงเลยดีกว่าครับค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมสำหรับ จี ที เจ็ดสิบ ตัวนี้ ก็ทางด้านฝาเนี่ย ฝาของโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีตัวลายน้ำที่เป็นลาย Dragon Dragon นะครับผมครอบตัวโลโก้ของ เอ็ม เอส ไอ ไว้นะครับผม ผิวผิวของฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบ brush เป็นลายๆนะครับผม ก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้าง ทางด้านข้างขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีอ่า หนักเหมือนกัน <laughs> มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับผม อ่ามี ดี วี ดี นะครับผม แล้วก็ด้านหน้านี้ไม่มีอะไรมากมีแค่ไฟแสดงสถานะต่างๆ ฮาร์ดดิสก์ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ถึง สาม พอร์ตนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่เยอะที่สุด ในอ่า gaming โน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแจ็ค แจ็คเสียงนะครับผมซึ่งเป็นแจ็คเสียงแบบ ทำด้วยวัสดุที่เป็นทองนะครับผมก็คือจะลดเสียงรบกวนต่างๆทำให้เสียงเนี่ยใสและเคลียร์ขึ้นนะครับเป็น Audio Boost นั่นเอง ทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นพอร์ต ที่ใช้เชื่อมต่อ Display ต่างๆแล้วก็พอร์ต แลน แล้วก็พอร์ต Power นะครับผม นี่เขา Display พอร์ตนี่เขามีถึงสามอันคือ Display มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ นั่นเองนะครับผม ในส่วนของการระบายความร้อนเนี่ยก็จะมีเป็นเป็นทางด้านมุมนี้นะครับคือด้านด้านหลัง นะครับแล้วก็ด้านข้างซ้าย ก็จะมีไอร้อนออกมาจากทางมุมนี้เท่านั้นนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น pattern ของ gaming ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่เป็นจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดูภายนอกกันไปพอสมควรแล้วนะครับ มาดูกันว่าความเทพของ Dragon Edition เนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Solid State ที่เป็น RAID นะครับผมคือ Super RAID นั่นเอง ซึ่ง Solid State ลูกเดียวเนี่ยก็เร็วอยู่แล้วนะครับแต่พอต่อ RAID ด้วยนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ใช้งานกับ Windows แปด นี่พอเมื่อกี้ผมกดเปิดแล้วนะครับ คือนับเวลาได้เลยว่ามันไม่ถึง สามสิบ วิด้วยซ้ำนะครับ ที่จะพร้อมใช้งาน ตั้งแต่เปิดเครื่องขึ้นมา นี่คือเข้าหน้า Welcome Screen แล้วนะครับ เรียบร้อย ผมว่ามันน่าจะไม่ถึง สิบ ถึง สิบห้า วิประมาณนี้ก็ใช้งานได้นะครับ นี่ปึ๊บสำหรับสเปคเจ้าตัวนี้เนี่ย จี ที เจ็ดสิบ Dragon Edition ตัวนี้เนี่ยจะใช้อ่า ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด Gen สาม ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม แล้วก็การ์ดจอจากค่าย NVIDIA ซึ่งเป็นรุ่น จี ที เอ็กซ์ หกเจ็ดห้า เอ็ม นะครับผม เป็นรุ่นที่เกือบจะสุดเพดานแล้วครับ แต่ว่ามีที่สุดกว่านั้นก็คือ จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ นะครับผม แล้วก็ใช้ระบบลำโพงเป็น Dynaudio นะครับผม เสียงดังแล้วก็เพราะมากทีเดียว ที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ด SteelSeries ก็จะมีแสง ที่สามารถเปิดปิดได้ที่ด้านที่ทางแผงด้านแผงควบคุมด้านบนนะครับ อันนี้กล้องเห็นชัดใช่ไหมครับ ตัวแสง นี่ ที่ตัว body ของเครื่องเนี่ยก็จะมีรูปลวดลายลวดลาย dragon หรือว่าลวดลายลายมังกรที่เป็นลายน้ำ อยู่ตลอด body นะครับ touchpad ไอ้ touch touchpad นี้จะเป็นแบบ ผิวสักๆนิดนึง คือใช้แล้วรู้สึก มี response กับนิ้วมือเรานะครับผม แล้วก็ เราให้ดูในส่วนของวิดีโอกันก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของผล test เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูในกระทู้กันอีกทีนึงนะครับ ว่ามันมีความแรงแค่ไหนนะครับผม ถ้าใครที่สนใจแบบเห็นแล้วโห ตัวนี้แหละ น่าจะต้องเป็นเจ้าของที่สุดเนี่ย ก็น่าจะหาซื้อได้แล้วนะครับผมตามร้านขายโน้ตบุ๊กชั้นนำอย่างเช่นอ่า Banana ไอ ที หรือว่า เจ บี นะครับผม ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
อยากเป็นนักร้องพร้อมให้เธอได้ร้องจนสุดเสียงร้องเพลงตามเสียงหัวใจ อยากเป็นนักว่ายน้ำพร้อมพาเธอไป